ยินดีต้อนรับสู่ฤกษ์งามยามดีคำทำนายโชคลาภการงานการเงินประจำวัน ผู้ที่เกิดวันจันทร์การเดินทางเดินทางไกลควรระวังเรื่องการสื่อสารผิดพลาดแต่โดยรวมแล้วราบรื่นดีโชคลาภมีลุ้นจากคนใกล้ชิดหรือผู้ใหญ่ให้โชคการงานงานเอกสารการเจรจาได้ผลดีได้รับการยอมรับการเงินหมุนเวียนดีแต่มีรายจ่ายเล็กๆน้อยๆไม่ขาดมือเลขมงคลสองและเก้า และทั้งหมดนี้คือ คำทำนายประจำวันอาทิตย์ที่เจ็ดกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบปีมะเสงอย่าลืมว่าโชคชะตาจะดีหรือร้ายอยู่ที่ใจและการกระทำของตัวเราเองขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอแต่สิ่งดีงามในทุกย่างก้าวฝากติดตามรับฟังคำทำนายในครั้งต่อไปด้วยนะครับ